สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอผลงานนะคะกับรถอีแตน6ล้อดำนะคะคันนี้จัมโบ้แลมโบ้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 3,000 เทอร์โบนะคะคันนี้ เป็นชุดเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu 115 NPR นะคะยางหน้า 700ยางหลัง 750 กระทะขอบ 16 ค่ะ เป็นระบบเบรกลมพวงมาลัย power นะคะ เดี๋ยวเปิด กระโปรงฝาเครื่องให้หน่อย อุปกรณ์ตกแต่งครบชุดนะคะ คันนี้กระบะกว้างอยู่ที่ 2 เมตร สูงอยู่ที่1.50 เมตร กระบะยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ เป็นชุดแหนบ 7 เซนนะคะ ชุดแหนบ เป็นชุดแหนบใหม่เสริมหนาให้ด้วยนะคะ ชุดเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu 115 นะคะ เป็นเกียร์กลางนะคะคันนี้ เกียร์กลาง มิตซูฟูโซนะคะ ลูกหน้าเป็น Isuzu L ฝาใหญ่ค่ะ เป็นคัสซีขนาด 6 นิ้วนะคะ ดามซับด้านในให้ด้วยนะคะ ยางหลัง 750 ค่ะ กระทะขอบ 16 นะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ มิเนียมที่เราใช้นะคะ มีขนาดความหนาอยู่ที่ 2 มิลนะคะ มีไส้ในรองรับถึง 2 ชั้นนะคะ รับประกันความเงาคงทนอยู่ที่ 5 ปีนะคะ เป็นระบบไฟท้าย LED ไฟส่องสัญญาณนะคะ ไฟทับทิมไฟสะท้อนแสงนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เดินทางกันมา ที่อำเภอ ตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะคะ มอบผลงานให้กับทางลูกค้านะคะ ก็ถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะคะ ก็เหลืออีก 11 กิโลนะคะ ก็จะเข้าทางบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ก็ จอดเช็คนะคะ ในส่วนของตัว รถกันหน่อยนะคะ คันนี้เราใช้เป็นดัม4 ตันนะคะ รุ่นนี้บรรทุกอยู่ที่8 ถึง 12 ตันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ8 12 ตันไม่เกิน 15 ตันนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ Isuzu L ฝาใหญ่ ลูกกลางเป็นมิตซูฟูโซนะคะ เป็นระบบเบรกจิฟฟี่ค่ะ ติดเครื่องยกดัมให้หน่อยได้ไหมคะ อุปกรณ์ตกแต่งครบชุดนะคะ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะคะ อีแตนอูอนันต์การช่างนะคะยายก็ฝากติดตามผลงานในวันนี้นะคะ อีแตน6ล้อดัมรุ่นบรรทุก 12 ถึง 15 ตันนะคะ รุ่นนี้ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0892411962 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 0806630429 กระจังฝากระโปรงเครื่องของเรานะคะ ก็มีตัวค้ำให้ด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะ ก็สามารถ ยกขึ้นยกลงนะคะได้เลยนะคะ โอเค คันนี้นะคะเราจะใช้เป็นเกียร์มิตซูนะคะ เกียร์กลางนะคะคัสซี6 นิ้วนะคะ ดัม4 ตันนะคะ รุ่นนี้บรรทุกได้อยู่ที่8 12 ตันนะคะ ไม่เกิน 15 ตันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ กับโครงสร้างแน่นๆงานเชื่อมเนียนๆของเราแบบนี้นะคะยังไงฝากติดตามนะคะ กับเราวันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ วันนี้ กับการส่งมอบผู้ช่วยของเราในวันที่15 ตุลา คันนี้เราใช้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 3000 เทอร์โบนะคะ แล้วก็ใส่เป็นอินเตอร์เข้าเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ โอเค แบบนี้เลยนะคะ 3,000 เทอร์โบอินเตอร์นะคะ เป็นเครื่องที่เราเซตความพร้อมนะคะ แล้วก็นำขึ้นมา วางนะคะ ก็โอเค ยังไงฝากติดตามนะคะ กับเราทีมงานนะคะ สนใจนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-2411962 นะคะ เราก็จะมีรถอีแตนนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นตั้งแต่บรรทุก 8 ตัน 15 ตัน แล้วก็ไปจนถึง 18 ตันนะคะ ถ้ายังไงสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ